สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับวันนี้ ชวนเพื่อนมาดูการเตรียมงานไหว้ครูนะครับของพระเอกเอกราชบุญอาจนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงต้นเดือนกุมภาปี 67 นะครับ โครงที่เห็นนี้ก็จะเป็นโครงบายศรีสำหรับทำ บายศรีต้น9ชั้นนะครับอันนี้ยังทำไม่เสร็จเลย อันนี้จะเป็นพวกพานใส่ขนมต่างๆนะครับที่เตรียมไว้ แล้วก็จะเป็นนิ้วริบบิ้น นะครับสีชมพู งานนี้จะเป็นโทนสีชมพูทั้งหมดนะครับสำหรับ นิ้วบายศรี อาจจะเละเทะนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็น หัวริบบิ้นนะครับที่เตรียมไว้ แล้วก็ตอนนี้ช่างทีก็กำลังม้วนนิ้วอยู่นะครับ เป็นนิ้วริบบิ้น ใช้ริบบิ้นสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับ ในส่วนของโฟมนะครับก็จะมี การตัดเป็นแยกเป็นสองส่วนนะครับ จะมีส่วนที่ เป็นอันกลม ชิ้นกลมสำหรับ ชั้นที่ประกอบบายศรีนะครับ อันนี้พอเกาเสร็จก็มันจะมีรูตรงกลางที่เราวัดไว้ แล้วก็จะทำการเจาะ รูตรงกลางออกนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปเสียบใน โครงเหล็กนะครับ ในทุกชิ้นเราจะทำแบบนี้ นะครับเจาะตรงกลางไว้เพื่อที่จะเสียบในโครงเหล็กได้ ส่วนของตัวรองนะครับ เราก็จะใช้ความกว้างอยู่ที่ 9 นิ้ว เวลาเราวาดเราจะมาวาดจู่ตรงจุดกึ่งกลางนะครับ4 นิ้วครึ่ง เราจะตัดชิ้นใหญ่ให้เสร็จก่อนนะครับเรามาตัดชิ้นเล็กอันนี้ หาโฟมที่แบบว่าเป็นเศษๆที่เราตัด นำมาวาดให้ได้ ขนาด4 นิ้วครึ่งนะครับ ไอ้ตรงกลางนี้เราก็ดึงออกได้นะครับแล้วก็ จุดไว้ก่อน เพื่อที่ ตอนที่ นำมาตัดเราก็จะได้เจาะ ตรงนี้เอาไว้เสียบเหล็กนะครับ จากนั้นก็ตัด เล็มขอบออก ทีละนิดนะครับอย่าเพิ่งเกาให้มันเป็นวงกลมเลย เกาให้มันมีส่วนขอบนิดนึง จากนั้นก็ เกาลงไปใน จุดที่เราวาดไว้นะครับ เส้นที่เราวาดไว้ ถ้ามันเอียงนิดนึงเราก็สามารถ เกาออกอีกได้นะครับ เราก็ กะเอา จากนั้นเราก็เจาะรูนะครับ แบบนี้เราก็จะได้รูตรงกลาง แล้วก็นำมา วาง ลงไปในโครงโฟมนะครับ แต่ละชั้นก็จะไล่ขนาด จากเล็ก ไปจนถึงใหญ่นะครับ แล้วก็ชั้นที่ ระหว่างเสียบใบสีเราก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงนะครับ นี้จะเป็นในส่วนของชั้นบนสุดนะครับ ชิ้นก็จะเล็กนิดนึง ลงมาทั้งสองอันเลยนะครับ เราก็จะได้โครงบายศรี9ชั้นนะครับบายศรีต้น ดู ก็จะไล่ขนาดนะครับ เดี๋ยวจะมี อันนี้ขนาด6นิ้วนะครับไล่ลงมาเป็น8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว แล้วก็14นิ้ว แล้ว16อันนี้ก็จะเป็น18นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น20นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น22นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น24นะครับ แต่ว่าเป็นการ เกาโฟมเหลี่ยมนะครับไอตัวเหลี่ยมอันนี้มันจะกินพื้นที่เข้าไปนิดนึง นี่ เดี๋ยว EP ต่อไปจะเกาโฟมอย่างอื่นให้ดูนะครับสำหรับงาน ไหว้ครูของ พระเอกราชนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ